คลิปนี้เป็นคลิปยาวมากกว่าหนึ่งนาทีนะคะ เสน่ห์ของคุณคืออะไร ดังนั้นตั้งใจเลือกกองไพ่ดีๆค่ะ หมายเลขหนึ่ง สอง และสาม มีสติสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เข้า เข้าแล้วก็ออกนะคะ สักประมาณห้าลมหายใจเนาะ เสร็จแล้วลองเลือกดูค่ะว่าเสน่ห์ของคุณคืออะไร สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ ดูซิว่าเสน่ห์ของคุณคืออะไร เสน่ห์ของคุณนะคะ คือคุณเป็นคนโรแมนติกค่ะ เป็นคนขี้อ้อน ช่างเอาอกเอาใจ อีกอย่างหนึ่งคุณสามารถอยู่คนเดียวได้ คุณเป็นคนเก่ง ดังนั้นการที่เขามองคุณเข้ามา เขารู้สึกว่าเออคุณช่างเป็นคนน่าทึ่ง ก็คือเวลาอยู่ด้วยกันกับเขา คุณก็ดูเป็นแมวน้อย ขี้อ้อน น่ารัก ช่างเอาใจ ดูเป็นคนที่แบบ เอิ่ม อ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเมื่อคุณอยู่คนเดียวหรือว่าเวลาที่คุณทำงานนะ คุณก็สามารถทำมันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งใคร แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากพอสมควร เขาก็เลยชื่นชอบในตัวคุณ คุณเป็นคนที่เวลาตั้งใจทำอะไรแล้วอะค่ะ คุณจะโฟกัสกับสิ่งนั้น อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าค้นหาสำหรับเขา เขาชอบมองหน้าคุณเวลาคุณตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ดังนั้นรักษาเสน่ห์ตรงนี้เอาไว้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์ด้วยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ย คุณเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายค่ะ หลายๆคนนะชอบเข้ามาพูดคุยกับคุณ ชอบสนิทกับคุณ บางทีบางกลุ่มนะ ถ้าเกิดว่าคุณไป หลายๆคนก็ตัดสินใจที่จะไปด้วย เพราะคุณเป็นคนสนุกสนานเฮฮาร่าเริง แต่ถ้าเกิดสมมติคุณไม่ไปแล้ว บางทีทริปนั้นอาจจะล่มไปเลยก็ได้ จริงหรือเปล่าคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ติดเพื่อนแฮงเอาท์บ่อย หรือว่าปาร์ตี้บ่อย แต่ในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็สามารถอยู่คนเดียวได้ คือบางทีอะค่ะ ตัวคุณก็อาจจะมีความขัดแย้ง หมายความว่ารักความสันโดษ แล้วก็รักเพื่อนรักความสนุกสนานเฮฮา ดังนั้นนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะ เสน่ห์ของคุณก็คืออยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่อยู่คนเดียวก็แฮปปี้มีความสุขอยู่กับเพื่อนก็ร่าเริงสดใส อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณเป็นคนที่รู้แล้วก็เข้าใจตัวเองได้เป็นอย่างดี รู้ว่าตัวเองชอบอะไรและไม่ชอบอะไร บางทีอะค่ะ การแต่งตัวของคุณหรือว่าแฟชั่นของคุณอาจจะไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขานะคะ แต่คุณก็มั่นใจในสิ่งที่คุณแต่งแล้วก็สิ่งที่คุณแสดงออกมา แล้วก็ความชอบของคุณ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากๆนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ เพราะว่านั่นน่ะมันทำให้หลายๆคนนะคะ ชื่นชอบในความเป็นตัวตนของคุณจริงๆและในขณะเดียวกันตัวคุณเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งนะคะ คือมันเหมือนกับว่าคุณ คุณรู้จักเวล่ำเวลาเข้าออกถูกทางมีมารยาททางสังคม ซึ่งอันเนี้ยมันหายากนะ เออ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองถือว่าดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองก็คือเป็นคนหาเงินเก่งด้วยอ่าต่อมาค่ะ คนที่เลือกไพ่หมายเลขสาม อ่ายังไงก็ฝากกด subscribe เอ้ยฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสามเนี่ย คุณเป็นคนที่บางทีคุณจะมีเซนส์แดงพอสมควรนะ มันอาจจะมาเป็นช่วงๆ บางช่วงก็หายหายไป หรือบางช่วงก็คือเซนส์แรงมาก โดยเฉพาะเวลาจับผิด คู่รักหรือว่าจับผิดคนรัก เสน่ห์ของคุณนะคะอยู่ที่การ รู้ว่าคนคนนั้นชอบอะไรและไม่ชอบอะไร และคุณก็จะทำในสิ่งที่เขาชอบ คือคุณเป็นคนที่มีเทคนิคแพรวๆมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเหมือนอารมณ์ถ้าถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนเป็นผู้ชายเจ้าชู้คนนึง ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นคาสโนวี่คนนึงเลย คุณเข้าได้กับทุกคนแล้วก็ทุกประเภทอะคือมันเหมือนกับว่าเออคุณได้หมดจัดการได้หมด รู้จักการพูดคำพูดคำจา เจรจาท่าที การกระทำหรือว่าการวางเนื้อวางตัวหรืออะไรบางอย่างที่คุณแสดงออกมามันเหมือนแบบมันลงตัวสุดๆเลยเวลาอยู่กับเขาคนนั้นแล้วคือเขาก็ชอบทุกอย่างที่คุณทำอ่ะมันเหมือนเอาจริงๆนะรู้สึกว่าเหมือนคนที่เลือกไพ่กองที่สามอ่ะมีประสบการณ์ด้านความรักอ่ะมาอย่างโชคโชนแล้วก็ชำนาญมากๆดังนั้นก็คือไม่ห่วงเลยคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะเพราะว่าคุณสามารถจัดการได้และอีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณมักจะมีคนที่เข้ามาพร้อมกันเข้ามาจีบคุณนะคะพร้อมกันทีเดียวสองคนเสมอๆดังนั้นก็เป็นคนที่สับรางเก่งมากพอสมควรเลยค่ะสรุปนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รู้จักเข้าหาคนแล้วกันอันนี้คือเสน่ห์ของคุณ